We couldn't get any closer.
ครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Grounded นั่นเองนะครับผม EP นี้นะครับเราก็ จะมาสร้างบ้านกันนะครับหลังจาก2 EP ก่อนหน้านี้นะครับเรายังไม่มีที่พักอาศัยเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะไปสร้างบ้านกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ผมได้ทำการไปฟาร์มของมาเตรียมทำบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับผม เอาเป็นว่านะครับจะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในจุดที่ผมจะสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คิดว่าจะ ใช้ก้อนหินเป็นฐานนะแต่ว่าเราต้องทำทางขึ้นนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นของที่ผมไปเตรียมมาไว้นะครับก็จะมี ต้นของดอกไม้เนาะก็ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยเดี๋ยวไว้ทำเป็นโครงนะครับแล้วก็ตรงนี้ เป็นใบหญ้านะครับรอบๆเนาะแล้วก็ใบ clover นะครับที่ผมแอบตัดมานะครับผมนี่ ตัดมาเยอะเลยอันนี้จะไว้ทำเป็นหลังคานะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาขึ้นโครงกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะได้ทำบันไดทางขึ้นไปนะครับผม ครับองศาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ สัก3อันนะครับผม ใช้ต้นของดอกไม้นะครับ ในการทำโครง ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นผมจะทำบันไดทางขึ้นเข้าไปนะครับผม วางได้หรือเปล่า ตรงนี้วางไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมเอามุมนี้แล้วกัน ก็ใช้ใบไม้นะครับแล้วก็ ต้นไม้เนาะ ตอนนี้ขาดใบไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นของเรานะครับทางขึ้นบ้านของเรานั่นเอง ทีนี้ก็มาทำพื้นกันนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับถืออันนี้ไว้เดี๋ยวเอาวางลงไปก่อน เอาเป็นใบไม้นะครับ อันนี้ผมใช้ชุดมดนะ ก็จะแบกของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผม8ชิ้นเนาะจากปกติแล้วเราจะแบกได้แค่นิดเดียวเองนะครับ5ชิ้น เรามีไฟอยู่นะครับพอดีมีไฟกองไฟนะไว้ทำกับข้าวเนาะ รู้สึกว่ากับข้าวผมก็โดนมดขโมยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาทำบันได เอาบันไดธรรมดานั่นแหละตอนนี้เราวัตถุดิบเราน้อยนะครับผม แล้วก็อาจจะต้องทำพื้นเพิ่มนะครับ เป็นง่ายๆ เก็บใบไม้ทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นทางขึ้นของเรานะครับ ทีนี้ผมก็จะทำพื้นขึ้นไป วางแปลนกันเลยครับผม โอ้ ผิด เราสามารถกดแก้ไขได้นะครับ ลบออกเป็นตัว X นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านผมนะ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้เรายังไม่ใช้ วางลงไปก่อนเนาะ เรามีไฟอยู่
All right, Shadows. What you got now?
เราเริ่มกลัวความมืดแล้ว ในเมื่อเตาถ่านเราดับไป โอเคครับผม มาต่อกันเลย แม็กทีนึงก็ได้พื้น2แผ่นเลยนะ ก็เร็วพอสมควรนะครับผม อันนี้ยังไม่เอาเนาะ ท่อนไม้ ตอนนี้ต้องการใบไม้อย่างเดียว ไม่รู้ว่าจะรอดจากพวกแมงมุมหรือเปล่านะครับผม อาจจะมีเวียนหัวกันบ้างนะ วิ่งขึ้นวิ่งลง <laughs> ได้อีก1แผ่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ คิดว่าอาจจะต้องเพิ่มไปฝั่งนี้นะ เพิ่มไหม เพิ่มไปสักหน่อยแล้วกันนะครับผม ต้นหญ้าเราเยอะมาก เสียงเหมือนงูเลยครับทุกคน มันคือเสียงมดนั่นแหละ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาอันนี้วางไว้ด้านบนก่อน ต้องตัดตรงนี้ออก โอ้โอ้ เราก็ได้ของเพิ่ม วางไว้บนบ้านเลยครับผม ตรงนี้ต้องตัดออกหน่อย โอเคนะครับ แล้วก็ต้น clover เราจะตัดทิ้งไปนะครับ ได้ใบมาด้วยนะเมื่อกี้ จากนั้นเรามาทำกำแพงกันดีกว่านะครับผม เอากำแพงแบบนี้ ก็เรามีท่อนไม้เหลืออยู่นะ กับด้านนี้เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรระเบิดวะ มีการ้องด้วยนะแถวเนี้ย ทำบ้านหน้าต่างครับ จะได้มองเห็นว่ามีอะไรเข้ามามุมไหนอะไรยังไงนะ <laughs> ไม่รู้ว่า ต้นของดอกไม้ของผมมันจะพอหรือเปล่านะ บ้านน้อยในป่าใหญ่ครับผม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวลงไปเอา ต้นไม้กัน แต่ว่า มองดูตรงนี้แล้วขัดใจนิดนึง ขอเพิ่ม พื้นนะครับตรงนี้ ตรงนี้ครบแล้วนะครับ โอเค ใบไม้ของเราก็หมดแล้ว ยังไม่หมดนะ เหลือกองหนึ่ง แต่ว่าเราหาง่ายนะครับ ไม่เป็นไร เกือบพออยู่นะทุกคน ประมาณนี้ นี่ขาดหนึ่งใบ โอเคครับ เดี๋ยวทำการตัดเพิ่มนะ รู้สึกว่าจะไม่พอนะครับ ก็เหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะ มีน้ำอยู่ตรงมาพอดีเลยเราต้อง
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
ได้น้ำกิน น้ำหาไม่ยากนะครับทุกคน เกมนี้ เงียนไปที่ปลายกิ่งไม้ <laughs> ปลายกิ่งหญ้านะ จะมีน้ำเกาะอยู่นะครับ แล้วก็ ตีมันลงมา เราก็ได้น้ำดื่มแล้ว น้ำดื่มสะอาดด้วยนะครับ ตาสิง <laughs> หาไม่ถึง stamina ไม่ค่อยพอนะครับ <laughs> นี่ขนาดใช้แบบ skill การรี stamina แบบขั้นสูง <laughs> ใช่เปล่าวะ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขาดประตูเนาะ เดี๋ยวผมจะประตูที่มันแข็งแรงแข็งแรงหน่อย แต่ว่ามันก็เปลืองวัตถุดิบพอสมควรเลยนะครับผม แต่ก็นั่นแหละ ประตูเดียว มีอะไรก็ใส่ไปก่อนครับ ใช้นี้3อัน บ้านของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ มีการร้องนะ หวังว่าเราจะปลอดภัยจากสัตว์ร้ายนะครับผม อยู่บนก้อนหิน <laughs> ถ้าไม่เตรียมของไว้ก็น่าจะใช้เวลานานเลยในการฟาร์มนะครับผม เพราะว่า ต้นของ ดอกไม้เนี่ย ที่ผมถืออยู่ตอนนี้ครับ มันหายากพอสมควรเลยนะครับผม กว่าจะแบกมาถึงอีกนะครับ ใช้เวลานานมากเลยนะครับผม ตอนนี้บ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ โคมไฟสักนิดนึง ตอนนี้รู้สึกว่ามืดไปหน่อย ไม่รู้ว่ามีอุปกรณ์เพียงพอหรือเปล่านะครับ นี่ใช้ต้นนี้นะครับ จะได้ประหยัดประหยัด เปลี่ยนเป็นอันเล็กแล้วผม <laughs> เปลี่ยนใจเร็วมาก โอเคครับผม มีอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนเนาะ ขาดหญ้าแห้งนะครับตอนนี้ ว้าว มืด ไฟผมก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หญ้าแห้งเอาไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ มีไหมว่า เดี๋ยวลองมองดูก่อน ตรงนั้นมี RS ด้วยนะครับ แถวนี้ไม่มีหญ้าแห้งเลยครับทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำcover กันก่อน เดี๋ยวลองรื้อตรงนี้ดูนะ โอ้ไม่ได้หญ้าแห้งเลยครับทุกคน ได้จะเชือกคืนนะ ไม่เป็นไรครับผม เราก็ไปทำหลังคากัน เราขาดหญ้าแห้งนะครับตอนนี้ มีอะไรก็ใส่ไปก่อนนะครับผม อันสุดท้ายละ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำหลังคาต่อเลย คิดว่าจะทำชั้นเดียวนั่นแหละ นะครับ เอาเป็นที่พักชั่วคราวเนาะ แต่ว่าเราต้องมี โต๊ะทำอาหารด้วยนะครับผม ไปไหนแล้วเนาะ นี่โต๊ะทำอาหารนะครับ ขาดหญ้าแห้งเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราต้องไปหาหญ้าแห้งมานะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะคราฟนั่นเอง จะเอาไว้มุมเดียวกันนี่แหละนะ ขาดแซบนะครับ แล้วก็หญ้าอ่อนเนาะ แล้วก็ มันเป็นต้นข้าวโพดนะครับ ไม่ใช่หญ้าอ่อน เป็นต้นข้าวโพด แล้วก็อะไรอีก ขาดแซบกับกิ่ง กิ่งต้นไม้ ใบหญ้า ใบหญ้า ไม่ใช่กิ่ง ตัดไม่ยากครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปทำโต๊ะกัน ทีนี้ขาดต้นไม้อ่อนนะครับผม ช่างมืดและน่ากลัวมาก นี่ต้นไม้อ่อนอยู่หลังบ้านก็มีนะ มันคือต้นข้าวโพดอ่อนนะทุกคน ต้นข้าวโพดที่กำลังงอก ขึ้นมา อันนี้ขาดก้อนหิน1ก้อนนะครับกับหญ้าแห้ง อันนี้ขาดแซบนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปหา จุดที่มันมีกิ่งไม้นะครับผม ก็จะไปเก็บแซบนะ <laughs> ไหนว่าแซบป่ะทุกคน น่าจะแซบละ นี่ก็มืดมากเลยนะครับผม เจอหญ้าแห้งแล้ว เราใช้3อันนะ ก้อนหินได้มาพอดีเลย อันหนึ่งครับ ตอนนี้เราขาดแซบนะครับผม นี่ไงเจอแซบแล้วครับทุกคน มีกี่อันไม่รู้นะ แต่ถ้าเจอเพิ่มก็ดีนะครับเดี๋ยวเก็บเห็ดไปด้วยนะทำเป็นอาหาร ไว้ปรุงอาหารนะครับผม บ้านเราไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับมืดตื้อๆเลย <laughs> เดี๋ยวต้องทำไฟฟ้าเพิ่มนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้าดิทำไฟ หาทำโต๊ะก่อนนะครับ หาแซบอีกหนึ่งนะครับ ใช้ไฟนี้ก่อนละกัน หาแซบอีกหนึ่งอัน ครับผมขออนุญาตไปหาแซบก่อนนะ
A few moments later.
ตอนนี้นะครับผมก็ไปเก็บแซบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกลงมันอ่านว่าแซบจริงๆใช่ไหมครับทุกคน ก็มาใส่ไฟด้วยนะ ไฟก็จะขาดเป็นหญ้าแห้งนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปหา ก็อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับคราฟของของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำกล่องเก็บของ ไว้สักใบสองใบนะครับ อยู่ไหนว่า นี่กล่องเก็บของของเรา มีความเอียงเล็กน้อย เปลือกลูกโอ๊กนะครับผม ก็เดี๋ยวไปหาลูกโอ๊กตรง ใต้ต้นมันต้นโอ๊กนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเก็บของไม่ได้นะ มาทำหลังคากันก่อนดีกว่านะครับผม หลังคาเอาแบบไหนดีครับทุกคน นี่เอาแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ จากนั้นจะใช้แบบนี้ ฮะ จากนั้นตรงกลางเราจะใช้เป็นสามเหลี่ยมนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นตัวปิด ตัวปิดไม่มีนะครับทุกคน เหมือนตัวปิดไม่มีเลย ตัวปิดไม่มีนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อน ไมโครเวอร์นะ น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวข้างบนนะครับ มันไต่ไม่ได้นะครับโคนจะขึ้นไปยังไงดีตอนนี้ ว้าว ไม่ได้นะครับ ต้องไปเอา ต้นไม้มาใส่ก่อนนะครับ ให้มันเสร็จก่อนเนาะถึงขึ้นไปได้ ไม่เปลืองนะ ไม่ค่อยเปลืองนะครับผม โอเค พออยู่ครับ พออยู่ ที่ไปฟาร์มมาไว้ ก็ยังมีขาดพวกหญ้าหงหญ้าแห้งบ้างเล็กน้อยนะครับ เราขึ้นตรงประตูนะ ผมว่ามันเริ่มไม่โอเคแล้ว โอเค กระโดดใส่เอา โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวไปไว้ข้างหน้านะ อันนี้เดี๋ยวเราไปเดินทางหา หญ้าแห้งกับเปลือกโอ๊กนะครับผม ก็น่าจะแถวแถวต้นโอ๊กนั่นแหละ เดี๋ยวผมกลับมานะครับผม
3 days later.
ก็ตอนนี้นะครับผมก็ ฟาร์มลูกโอ๊กมาแล้วนะครับได้มา10เกือบ20อันเลย18อันนะครับผม มาทำกล่องกัน มีกล่องเก็บของแล้วนะครับผม แล้วก็ หญ้าแห้งของเรานะ นี่เป็นไฟ สีดวงนะครับ ไฟนี้ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะ <laughs> เราก็ต้องขาดที่นอนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราดูว่าที่นอนเราจะมีไหม ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีที่นอนตัวนี้นะครับที่สามารถทำได้เนาะ เรามาทำที่นอนต่อกันเลย นี่จะเป็นที่นอนนะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็เซต respawn ได้เลยก็คือจุดเกิดของเรานั่นเองณเวลานี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับเราเดี๋ยวขอตกแต่งบ้านเพิ่มเล็กน้อยนะครับ อยากมีระเบียงนะ ตรงนี้รู้สึกว่าไม้ตรงนี้จะเหลือนะครับว่าใช้เยอะไหมนอ ได้2อันนะ4 6 8อันนั่นเองนะครับผม10อันพอไหม น่าจะพอนะครับทุกคน อ่าฮะ อีก2อันเอง โอ้พออยู่แล้วครับพออยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวไปเก็บไว้ข้างล่างก่อนนะครับผม นี่ก็ต้องทำไฟหน้าบ้านด้วยสินะ เริ่มหิวน้ำแล้วครับอ้าวหิวอาหารนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร เรามีเนื้อของ ลูกโอ๊กนะครับที่เราไปฟาร์มมาเมื่อกี้ฟาร์มโอ๊กได้เนื้อลูกโอ๊กมาเยอะเลย ขาดหญ้าแห้งนะตอนเนี้ย ที่สำคัญเลย ทีนี้ไฟหัวกระไดนะครับ แล้วก็ตรงนี้สักอันนึงนะครับผม เก็บของที่มีไปก่อนนะครับ ก็ขาดแซบอีกแล้วนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ บ้านของผมนะ มีโคมไฟที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่ทำอาหารเลย นะครับผม ก็ มีโต๊ะสำหรับคราฟของจำเป็นนะครับผม เดี๋ยวก็มาทำอาหารก่อน ตัวนี้เมื่อกี้ได้ไอจี๊ดมา <laughs> ชื่ออะไรก็ไม่รู้เรียกมันไอจี๊ดนะ เอาไปหั่นนะครับ ไอจี๊ดหั่น ตรงนี้เป็นที่นอนของเรานั่นเองนะครับผม ตรงนี้มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะครับผม เผื่อไว้อยากเก็บ ของนะ แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้รอดนานขนาดไหนนะครับผม <laughs> เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ เป็นการสร้างบ้านแบบง่ายๆของผมเองนะครับผม อยู่บนก้อนหินเนาะ ก็ประยุกต์กันไปนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ